เวฟเวฟเวฟ
เวฟเวฟเวฟแล้วเวฟ
เวฟเวฟเวฟพี่อัพนำเชียร์หน่อยค่ะ
สามสี่
สามสี่
เหนื่อยไหม
ขอโทษค่ะ
เขาห้ามเปิดแฟลชในโรงหนัง
ขอโทษค่ะ ขอโทษค่ะ
ยังไม่สายยังไม่สาย
เขารู้หมดว่าแอบถ่าย
ไม่ได้แอบ
ถ่ายเลย
ขอบคุณนะครับทุกคน
ครับ
ไม่ต้องใช้ไมค์แล้วมั้งเสียงมันกล้องอะไร
เดี๋ยวเจ็บคอไหม
ไม่เจ็บไม่เจ็บสบายมากครับ
โอเค
ขอบคุณมากนะครับทุกคน
ค่ะ
ครับ
ค
ขอบคุณอัพเหมือนกันนะ
เมื่อกี้เดินเข้ามาขนลุกเลย
ขนลุก
หนาว
ปวดท้อง
เล่นก่อนได้ป้าย Kitchen You อะไรอย่างเงี้ย
อ๋อ เอาใหม่เอาใหม่
เอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่ cut cut เอ็น จี เอ็น จี
เอาใหม่
เอ็น จี
เมื่อกี้เมื่อกี้เดินเข้ามาเห็นป้ายข้างหน้าโอ้โหขนลุกเลย
ทำไมครับ
ทำไมอ่ะ
ไม่มันไม่หาแล้วไง
<laughs>
ไม่ได้
หาได้
อีกที
อีกทีอีกที take สาม take สาม
เออขอบคุณนะครับวันนี้หลาย ๆ คนอยู่ด้วยกันมาตั้งแต่เช้าเลย
ครับ
ขอบคุณอัพเหมือนกันครับ
เต้นไหมครับ เต้น เต้นน้ำแดงโซดาแล้วเมื่อกี้
พอพอ
แฟนต้าแฟนต้าเปิดขวดเปิดขวด เปิดขวด
เสียงเป็นไร
ขอบคุณมากครับแล้วก็หนังเรื่องนี้ก็ขอขอบคุณผู้กำกับด้านหลังด้วยนะครับที่ออกมา
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณทีมงานทุกคนด้วยนะครับผม
ขอบคุณค่ะ
ก็
ครับ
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 ครับนี่ก็เหนื่อยมาตั้งแต่เช้าทุกคนเลย
ไม่เหนื่อยเลย
เหนื่อยมาหลายวันแล้วด้วยขอบคุณมากๆจริงๆครับ
ใครเหนื่อยสุด
ไม่เหนื่อยเลย
เหนื่อยสุดแล้ว
ดีใจมากดีใจมากวันนี้หลังจากที่ก็พูดพูดจริงๆว่าช่วงนี้ก็หนักหน่วงจริงๆแต่ว่าหลายๆอย่างเนาะแต่ว่าวันนี้แบบว่า
อือหือหิว
ดีใจอันนี้อันนี้ดีใจแล้วก็มีความสุขมากๆจริงๆก็ขอบคุณทุกคนมากๆหลายคนก็เป็นปีที่สามแล้วเนาะ
ครับ
ใช่
ปีที่สามแล้วที่เราอยู่ด้วยกัน
จะอยู่ไปเกินไปเรื่อยๆเลย
อยากร้องไห้
อุ้ย
อย่าหนีไปไหนละกัน
จะอยู่ไปเรื่อยๆเลย
อย่าร้องอย่าร้องอย่าร้อง
อย่าร้องอย่าร้อง
อย่าร้องอย่าร้อง
อย่าร้องเดี๋ยวร้องด้วย อย่าร้อง อย่าร้อง
เอาไว้อัพเช็ดน้ำตา
เดี๋ยว makeup หลุด
อ่ะไว้เอา
อย่าร้อง
ไม่ร้องไม่ร้องไม่ร้องฮึบไปฮึบไปฮึบ
ฮึบ
ฮึบงือ
อัพเก่งที่สุดอัพเก่งที่สุดเลยครับ ไม่ต้องร้องนะ
แล้ว
ไม่ต้องร้องไม่ต้องร้องฮึบไว้
เดี๋ยวเราก็เจอ
เดี๋ยววันอะไรก็เจอกัน
อย่าร้องนะ
อย่าร้องนะ
อัพไม่ร้องนะคะ
จริงๆแล้วผมจริงๆคือ
อุ้ยอย่าร้องอยู่ด้วยกันไปเรื่อยๆเลย
อยู่ด้วยกันไปเรื่อย
พี่ก้าวมองเลย
รักอัพมากครับ อยู่ข้างกันไปเรื่อยๆเลยนะฮึบฮึบก่อนฮึบก่อนอัพฮึบก่อน
เอ็นดูเราไม่เอาเอ็นดูเอ็นดูสู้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 
ไม่เดี๋ยวเปียกยิ่งขึ้น
ไม่ต้องร้องไม่ต้องร้องคือไป เดี๋ยวคิ้วหายลูกเดี๋ยวคิ้วหาย
อย่าแซวน้อง
ไม่ร้องไม่ร้องไม่ร้อง
ไม่ร้องนะครับ
ๆเก่งที่สุดเลย
ไม่ร้องนะ
ฮึบฮึบ
ฮึบ
เอวบอล
ไม่ได้มีน้ำตา
น้ำตาหรอกนะ ไม่ต้องห่วงฉัน
แล้วแล้ว
ถ้าเธอไม่
แบบว่าเห็นทีมทีมงานทุกคนเหนื่อยมาก
ไม่เหนื่อยเลย
ปีหน้าต้องดีกว่าเดิม
ใช่
อืม
ปีหน้าต้องปัง
อะไรนะ ได้ตอนไหนอะเริ่มยัง ได้เลย เอาเลยยังโอเคพร้อมยัง
พูด พูดไม่ออก
หนูพร้อมแล้ว
ไม่เป็นไร
หรือว่า
เจออัพก็ดีใจแล้ว
เอายังอะเอายังหนึ่งสองโอเคค่ะ
เอาเลย
หนึ่งเอาหนึ่งสองสาม
Happy birthday to you Happy birthday to you Happy birthday Happy birthday Happy birthday to you รักอัพนะ
มากนะครับ
สรุปแล้ว
อืมไม่เจ็บไม่ป่วยนะ
ไม่เจ็บไม่ป่วยไม่เจ็บไม่ป่วย
ครับผม
แข็งแรงไปด้วยกัน
อยากได้อะไรคะ
วันมันเกิดจากได้
วันเกิดจะได้อะไร
ไม่เจ็บไม่ป่วยก็ดีใจแล้ว
สาธุขอบคุณครับน้องอัพด้วย
อัพด้วยนะ
ด้วยนะ
ยิ้มไว้ยิ้มไว้
ยิ้มครับ ยิ้มสามหมื่น
ยิ้มสามหมื่นแล้วยิ้มสามหมื่น
ยิ้มสามหมื่น
เออ
น่ารักอย่าลองนะคะคนเก่ง
เออเอ็นดู
อืม
เฮ้ย
เออตกใจ
ตกใจ
ลูก
นึกว่าอยู่ในโรงโฟคิง นึกว่าอยู่ในโรงโฟคิง
เฮ้ยก็ก็อยากเป็นโฟคิงบ้าง
พี่เฟย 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 พี่เฟย
พี่ไฟพี่ไฟ
พี่เฟย
ไม่ไหวไม่ไหว
ไว้หนวดก่อน
อย่าเลยเคยพยายามแล้วส่งไปให้เฟยเฟยบอกว่า
หยุดดิ
อย่าเลยมึง
เฮ้ยอยากเห็นน่ะ
ลองดูลองดู
อยากเห็นลองดู
อะไรนะ
อยากเห็นพี่อัพไว้หนวด
มันขึ้นมันหย่อมหย่อมมาดิก็เลย พอเถอะ
ไม่ประสบความสำเร็จ
น้องอาพูดกับ inter fan หน่อยไหมคะ
เนี่ยตั้งหน้าข้างหน้า
ข้างหน้าหมดเลย
International fans, thank you thank you very much for all you've done for me along the way.
อืม
It means a lot to me. พอแล้วพูด
สลางเง
โอเค
สลางเง
ありがとう大好き
かっこいい
かっこいいですね。
かっこいい
ขอบคุณนะครับ
เฮ้ยโอริกินิ
เทคป่า
いらっしゃいませ
หิวเลย
วันนี้ทานอะไรหรือยังคะ
กินแล้วครับกินแล้วครับ
อะไรอ่ะ
เฮ้ย
กะปิ
แฟนต้า
แพนต้า
ไม่ได้กิน
เอา เอาไหมครับ
ตรงเนี้ยมีทุกคน
ดีแล้วครับดีแล้ว
รอพี่อัพแจก
ป๊อปคอร์นละกัน
อ่ะเต้นแฟนต้าดิ
เต้นยังไม่แรงเลย
เว้ย อันนี้คือ อันนี้คือน้ำหกหมดแล้วนะ
ที่ช็อกที่ช็อก
อันนี้น้ำหกหมดแล้ว
ก็ขอบคุณมากจริงๆครับทุกคน
อ่าขอบคุณเหมือนกันครับ
สัญญา
ที่มาเจอกัน
อืม
เยี่ยม
สู้
เก่งมาก เก่งมาก
ลองถามเอ่อ
ผู้กำกับ
ก็ดีใจแต่วันที่สี่ก็ได้เจอกันอีก
ๆได้เลย
ไม่ได้ไปนะ
ได้เลย
ใครว่างก็ไปด้วยกันนะครับ
ว่างเสมอ
ใครอย่าโดดงานกันไปเยอะ
บอกบอสไม่อยู่กับอัพ
มาบอกแล้วบอกบอสว่าอยู่กับอัพ
เหลือน้อยเต็มทีแล้วปลายปีแล้ว
ใช่ อีกนิดก็โดนโดนไล่แล้วลูก
บอกบอสแล้วว่าอยู่กับอัพ
บอกว่า
อัพช่วยพูดหน่อยบอกบอก
พรุ่งนี้มีถ่ายงานไหมคะ
มีครับ
โอ้ย
สู้ๆนะ
ได้ครับ
สู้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 
กินข้าวเยอะๆด้วย
กินค่อนข้างเยอะเลยครับช่วงนี้
ทำไมผอมอยู่เลยอ่ะ
ไม่ผอมแล้วครับ
ไหนมีกล้ามอยู่ไหม
ไม่มีแล้วครับ ไม่ได้เข้าแล้วครับ
ไหนดูหน่อย เฮ้ย
เฮ้ย
กล้ามสิ
กล้ามหรือหมัดแมว
อย่าแซวน้อ ง
พี่อาร์มไหนพูดถึง Spotify Wrapped หน่อยสิคะ
โย่เอาไม่ใช่คนละ
เฮ้ย
เปิดไฟแรปเหรอ
เพลงมันแบบตรงกับ
ไม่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  เพลงฟังอยู่แล้วเพลงฟังอยู่แล้ว
เพราะมันมีคนร้อง About You ที่ญี่ปุ่นนะพี่อาร์ม
อะไรนะ
มีคนร้อง About You ที่
ฟังยัง
จริงเหรอ
หยุดดิ
ค่ะหายร้องแล้ว ฮึบ
น้องอัพโชว์ Stay with me หน่อย
พอแล้วพอแล้ว
โชว์ up to you หน่อยลูก up to you
ที่ญี่ปุ่นได้กินอะไรบ้างคะ
อะไรนะครับ
ที่ญี่ปุ่นไปญี่ปุ่นได้กินอะไรที่แบบชอบที่สุดเลย รอบนี้
โอนิกิริ
ขอโทษนะ
หลายอย่าง
เมนไทโกะชิสึ
ชอบหลายอย่าง
ชาเขียวเย็น
ฮารุ ฮารุ
ถ่ายเยอะเลยครับ อีกเยอะเลยครับ
ดีแล้วดีแล้ว
ได้ครับ
ดีแล้ว
ฝากคุณหมิงเอาแต่ใจด้วยนะครับ
ค่ะ
แล้วน้องอัพ
ใจเลยนะครับ
มีคนตามใจยัง
แล้วน้องอัพเอาแต่ใจไหม
ไม่เคยเอาแต่ใจเลยครับ
จริงเหรอครับ
อืม
อะไรนะครับ
มีคนตามใจแล้วยัง
ไม่มีครับผม
อืม
เฮ้ย เราตามใจให้
อยากอยากได้อะไรครับ
ให้คนตามใจพี่จัดก็ยัง ตั้งใจทำงานนี่เป็นไง เราเล่นเราเล่นพี่จัดดูแลดี
นี่หยอกหยอก
พี่อาร์มจะมี fan meet อีกไหมคะ
ชี้พี่จัดจะมี fan meet fan meet พี่จัด
ให้มีใช่ให้พี่อัพเป็น guest
ต้องลองพี่เบิร์ด
Guest มี airtime สองชั่วโมง
guest
โอเคได้
คอนพี่เบิร์ด
พี่เบิร์ด
โอ้ยพรปีใหม่นะ
น้องอัพจะได้ไปดูหนึ่งเก้าเจ็ดห้าไหมคะ
ไม่น่าได้ไปเรื่องส่ง
อืม
แต่ถ้ามีโอกาสก็อยากไปดู
อืมอยากไปดูด้วย
ไปได้หมด
มีคนซื้อให้
ไปคนเดียวก็ได้
อืม
เฮ้ยมีคนไปด้วยอยู่แล้ว
เดี๋ยวซื้อบัตรให้
โอ้แต่ละคน
เดี๋ยวมีคนไปด้วยอยู่แล้วล่ะพี่จัด
พี่จัด
อะไรนะครับ ได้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 นะครับ
เป็นอะไรครับ
อาเป็นไร
ไม่หรอกครับ
อะไรนะ
ปวดหลัง เมื่อย
เต้นเยอะเต้นเยอะ
หลังเต้นเต้นแรงไป
เต้นเยอะ <chuckles>
เฮ้ยเมื่อกี้เต้นอย่างนี้เลยเหรอ
พี่แน็กโยนมาบ่อย
บ่อยมาก
มีคนมองไม่เห็นลูก
เฮ้ยเคยทำงานกับพี่แน็กนะเมื่อก่อน
ไหนขอเต้น energy พี่แน็กหน่อย
พูดยาก ยาก แต่น่ารักน่ารักก่อนไปทำงานด้วย
น่ารัก อืม
ปีหน้าจะเลขสามรู้สึก
เรื่องจีจี Easy ไม่รู้ยังมีไม่รู้อยู่ไหนแล้วตอนนี้ ใช่ใช่ใช่
แล้วก็ชอบซาบินะ
เฮ้ย
เงียบ
ต้องขอบคุณพี่จ๊าตอนนั้นชวนไปเล่น
ใกล้จบเอกยัง
พี่จัดก็เล่นด้วย
บทผู้จัดการนี่มันชัดเจนเนาะ บทผู้จัดการ เป็นบทตายตัว
แจ้งเกิดผู้จัดการ
ล็อกแคส
ที่บอกให้หยุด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 
หยุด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 
พี่แจ๊ดหยุดให้ฟังหน่อย
อยากฟังเลย
อยากฟังเลยอ่ะ
ไม่ได้ไม่ได้ไม่ใช่เขาไม่เคยพูดอย่างนี้กับผม
อ
โอ้ยงั้นอา
ืม
เขาบอกหยุดอย่างนี้เลย
พูดหน่อย อาพูดหน่อยพูดยังไงนะ
ไม่ไม่
หยุดครับ
หยุดครับ
อืม
แล้วอัพหยุดไหม
ไม่หยุด
หยุด
อืม
ไม่ดื้ออยู่แล้วผมเด็กดีมาก
นี
เดี๋ยวเบะนะเดี๋ยวเบะนะ
่
น้ำมูกไหลเลยอะ
ไม่เป็นไร ยังน่ารักอยู่ลูกเอ้ย
กลับไปพักเยอะๆนะคะ
ได้เลยครับผม ตื่นครับ
<chuckles>
เพราะว่าต้องตื่นขึ้นรถไปทำบุญกับทุกคน
เฮ้ย
สุดยอด
พรุ่งนี้ก็พรุ่งนี้ก็น่าจะดึก พรุ่งนี้ก็น่าจะดึก ใช่ ใช่ครับ
วันที่สี่อยากให้พวกเราเตรียมตัวอะไรยังไงไหมคะ
เฮ้ยไม่ต้องเตรียมไปสบายสบาย
อืม
ไปสบายสบาย
ไม่ใช่ไม่ใช่หมายถึงว่าไปแบบสบายสบาย
ไปสบายสบาย
อัพหยุดดิ
<laughs> อ่ะ
แบบสบายสบาย
ไปแบบ
ไปแบบสบายสบาย
คล่องตัวสบายสบายเออ แบบใส่สไตล์สบายสบาย <laughs> ความหมายเปลี่ยนเลยลูก <laughs>
ภาษาไทยจบมสองครับ ภาษาอังกฤษเรียนไม่จบ กินสไปซ์เยอะไปหน่อยครับ
อ้าว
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 อ้าวอ้าวอ้าว
อ้าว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  อ้าว
อ้าว
กิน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 นะ
แดงมะนาวโซดา
สไปเยอะไปหน่อยเมื่อกี้
โอเค
เครือเดียวกัน เครือเดียวกัน
ดูดไว้เดี๋ยวดูด ไม่มีไรไม่มีไรไม่ไรไม่ไร
ไม่เครือเดียวกันโอเค
บริษัทเดียวกันบริษัทเดียวกัน
บริษัทเดียวกัน
อ่ะ
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร safe safe
เดี๋ยวไปดูเสียงให้ เดี๋ยวไปดูเสียงให้
safe safe แบบ
เดี๋ยวไปเปลี่ยนสีน้ำแดงเป็นน้ำขาวฮะ
เดี๋ยวใส่ตืดให้ตึ๊ด
แต่เดี๋ยว
เออ
จี๊ดไง
จริง
เออ เออ
เออผู้จัดการชงแล้ว
เออ เอาอีกสักรอบเลยลูก
เปรี้ยวเปรี้ยวเปรี้ยว
เปรี้ยวเปรี้ยวเกล็ดฟัน
แก้ว แก้ว
เจ็บแก้ม
อะไรนะครับ
เอาละ
เลขอะไรลูก
ถูกยกด้อม
ลูกถ่ายลงเลยลูก ขอเลขจะไปซื้อหวยรอบหน้า
เฮ้ยมันจะเคลื่อนเปล่าแล้วผมพูดตรงเนี้ย
ไม่เคลื่อนไม่เคลื่อนไม่เคลื่อนพี่
หนูไม่ต้องพูด หนูถ่ายลงเลย
ไม่ต้องเคลื่อน
หนูถ่ายลงเลยลูก ถ่ายลง story อะไรก็ได้
ไม่เป็นไร
แต่อย่าถ่ายเลขเยอะนะลูกนะ ความหวังของหมู่บ้าน
เอาหกตัวหกตัว
background เป็นพวกเราเลยเหรอคะ
รู้เลยนะว่าบ้าหวย
มาเช้าๆหน่อยนะคะ
มาลงแล้ว
ลงแล้วเหรอคะเอาไป
โอเค เดี๋ยวค่อยไปดู
ถ้าถูกคือสาธุเลยนะ
สาธุอัพ
สาธุ
เดี๋ยวเอา
ไม่ถูกยกด้อมไง
เดี๋ยวเอาผ้ามาผูก
ไม่ไม่ต้องเอาน้ำแดงไม่ต้องเอาน้ำแดง
มะนาวโซดา
ไม่ต้อง เดี๋ยวไปซื้อได้นะไม่ต้องระหว่าง
เดี๋ยวเอาผ้ามาผูก
เออเอาภาพมาผูกได้ป่ะ
เอาผ้ามาผูก
นั่นไงชงชง
แฟนต้า
ไม่ต้องระหว่างนะ
แดงมะนาวโซดา
เอาใจคิดจะเงียบก็เงียบกันเลย
เอ้ย คิดไม่ออก
มาล่า
มา
มาละ
ร้านซีฟู้ดที่เป็นชื่อนักร้อง
ล่า อะไรอ่ะ
ฮะปู
ปูพงศิษฐ์
ปูเพเค
เฮ้ย
ปูเพเค
อะไรกันเนี่ย
อะไรอ่ะ
เอาไปถามชื่อร้าน ไปซื้อชื่อร้าน
อยู่ชั้นอยู่ชั้นข้างล่างเล่นโฟกิงด้วย
เล่นโฟคิง
ร้านซีฟู้ดที่เป็นชื่อนักร้องเล่นโฟกิง
แหลมเจริญ
แหลมจะ อ๋อพี่แหลม
พี่แหลม
อัพจะให้อะไรเป็นของขวัญตัวเองคะ
เงียบ คิดก่อน คิดก่อน
ส่งจดหมายไปนะลูกนะ
ให้น้องคิดก่อน
ไม่รู้เลยอ่ะ
รู้แล้วส่งนกพิราบมานะ
ไม่รู้เลยอ่ะ ให้เวลานอน
ให้เวลานอน
อืม เวลาพักผ่อน
ก็
อืม
นอน บ้างไม่นอนบ้าง
ไม่นอนค่ะ
แต่ได้อยู่ครับได้อยู่ได้อยู่
อืมพักผ่อนเยอะๆ
แต่อยู่แปลว่าไม่ได้
พักผ่อนเยอะๆ
ไม่ได้
ได้ ต้องทำได้
ได้ได้ครับได้ได้ได้
ได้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 
ได้ได้
เนาะ อืม
เดี๋ยวได้พักเดี๋ยวเขามีวันพัก
ไม่เห็นมีเลยตอนเนี้ย
แค่ช่วงนี้ยาก
รอปีใหม่ไงปีใหม่ได้พัก
ไม่เป็นไรเราต้องทำงานเราต้องสู้
อืม
นะ
ได้มาโยก็สู้เหมือนกัน
เต็มที่ทุกคนทำงานสู้
มาโยก็สู้
ต่อให้ต่อให้บอสจะเริ่มเริ่มเลยแล้วตาม เพราะว่าลาบ่อยเหลือเกิน
ลาวันธรรมดาบ่อยเหลือเกิน
ป่วยป่วย
ป่วย
ขอบคุณนะที่เกิดมาให้รัก
โอ้ยโอ้
นี่อย่าร้องอีกนะ
อย่าร้องนะ
<laughs>
ตอนนี้ร้องอย่างเดียวได้คือร้องเพลง
นี่
นี่
up to you
Up to you
น่ารัก
ขอบคุณนะครับขอบคุณจริงๆทุกคนเลย
ครับ ครั
มากครับ
บ
ขอบคุณน้องอัพเหมือนกันค่ะ
รักมากนะคะ
ขอบคุณมากๆนะครับ
ไม่ร้องแล้วนะ
อ่า
อ้าว
<laughs> ช็อต feel ช็อต feel
ช็อต feel
เก็บไว้ลูกเก็บไว้โอไว้โอโอ
ช็อต feel
แน่
เออ
<laughs>
เราเล่นเราเล่นเราเล่น
โดนจริงนะน่ะ
อยากบอกอะไรคนที่อยากมาวันนี้แต่ไม่ได้มา
โอ้ยก็ อดดู
ร้ายอะเราหมิงร้ายอะร้ายอะลูก ไม่เอา เอาใหม่เอาใหม่ cut cut cut
cut cut
cut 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 cut
ทุกคนอย่าลงทุกคนอย่าลง
เราเล่นเราเล่น
เอาแบบออกสื่อเอาแบบออกสื่อเอาแบบออกสื่อ
cut เลย cut cut เอาใหม่ออกสื่อออกสื่อ
เอาแบบออกสื่อ
ออกสื่อออกสื่อ
ออกสื่อออกสื่อเอาใหม่หนึ่งสองสาม
เอาใหม่
ไม่เป็นไรเดี๋ยวเราก็เจอกัน
เมื่อกี้ใครน่ะ
ทำ ทำหน้าเหมือนพี่เค
เนี่ยแล้วหนูก็ทำ
เออเนี่ยลอยหมดแล้วเนี่ย
ลอยก็น่าร
ครับ
ัก
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรเดี๋ยวเราก็เจอกัน
อืมเมื่อกี้ขำอยู่นะ
ไม่ได้หายไปไหนซะหน่อย
นี
อืม่ แต่เมื่อกี้ขำแรงอยู่นะ
เมื่อกี้ขำแรงอยู่นะ
ยังล้อเล่นไง
เออ
ล้อเล่น
เดี๋ยวไปตัดตอนขำใส่เข้าไป
ล้อเล่นล้อเล่น
หยอกหยอก
acting พี่หมิงเลยเมื่อกี้
อะไรนะ
ท็อปรุ่น
หล่อท็อปรุ่น
ไม่ไม่ไม่
ทำไมอ่ะ
รุ่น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 ผมมีคนหล่อเยอะมาก
เอานี่ก็ทำแล้วเนี่ยหล่อเราเนี่ย
เราสู้เขาไม่ได้หรอก
นี่ไงก็ทำอยู่หล่อเราเนี่ย
อื
อ๋อ
ม
น้องเต๊ะ
น้องเต๊ะเอาน้องเต๊ะ
น้องเต๊ะน้องเต๊ะ น้องเต๊ะหล่อท็อปรุ่น
ก็ ครับ
ครับ
เมื่อกี้จะพูดอะไรวะลืม
เอา หล่อ
อะไรไม่ได้มาวันนี้ก็เดี๋ยวเราก็เจอวันอื่นเราได้เจอกันอยู่แล้ว
โอเค
เรามีงานอยู่เรื่อย
จริง
น้องอัพซ้อมวิ่งหรือยัง
ๆนะฮะ วิ่งเนี่ยไม่ต้องซ้อม
อ๋อ
เพราะไม่วิ่ง <laughs>
เพราะ พอไม่วิ่ง
เอาไปรอเส้นชัยเลย
รอเส้นชัย
ต้องซ้อม
อ๋อ รอเส้นชัย
โอ้ร้านอาหารเยอะมาก
เอ้ย
อัพ
จะได้ไปกิน
ดูนุยจัด
อาหารเยอะมาก
โอเค ระวังจุกนะ
กิจกรรมเยอะมาก
ระวังจุก
วิ่งวิ่งหาย
ไม่เป็นไรเดี๋ยวไป edit ได้
เป็นงานวิ่งที่
อืม
ไปกิน
ที่
อร่อย
อร่อย
วิ่งกินได้ทำ
เป็นงานวิ่งที่อร่อย
อิ่ม
อืม
ระวังจุก
ลง ลงลงทะเบียนไปแล้วนะเจอกันที่ร้านอาหาร
ระวังจุกอุ้ยขอบคุณครับอ๋อ
เออ
เอา
ร้านไหนดี
ร้านไหนกัน
ระวังจุกระวัง
ระวังจุก อืม อืม
วอร์มวอร์มวอร์มพรุ่งนี้ใช้ร่างกายเยอะ
นี
เฮ้ย
่ spoil หน่อย
บทบู
เหรอ
บทบู บทบู
กด love สิ
ตีลังกาตีลังกา ตีลังกาใช่ไหม
ขอบทบูหน่อยบทบู
อืมดูน้ำปาก
รู้เหรอ
บทบู
อืมตีลังกาตีลังกาโชว์เลย
บูดิบู
ตีลังกาโชว์เลย
ตีลังกากลับหลัง เอ้ย ระวังครับ ระวังข้อเข่า หยอกหยอก
อ๋อโอเคครับ
ครับ
ได้ครับเดี๋ยวไปดูหนัง
นะครับทุกคนขอให้ดูหนังอย่างสนุกนะครับฝาก
ไปดูหนังกัน ครับ
ค่
ครับ
ผม
Kitchen You ด้วยนะครับขอบคุณ
ะ
ได้ครับ
พี่กัปตันด้วยนะครับไม่รู้ไปไหนอยู่ที่ไหนนั่นแหละ
ค่ะ
ครับผมแล้วก็ข้างหน้านะครับครับผม
ครับ
ครับผม
ครับก็ ขอบคุณทุกคนจริงๆวันนี้ดีใจมากรู้สึกว่าที่ทำงานไป เอาพูดจริงๆเลยก็คือ โคตรเหนื่อย <laughs> แต่ว่าแต่ว่าวันนี้ได้มาเจอรู้สึกว่าเออเรา
อื ม อืม
ได้กลับมามีแรงใหม่อีกครั้ง
นี่
รู้ว่าเหนื่อยนะ
ดีมาก มีพวกเราอยู่นะ
ดีใจมากครับ
สู้ๆ
อื
รักทุกคน
ส่งพลัง
ค่
ม
เช่นกันครับ
ให้นะ
ะ
ขอบคุณมากครับ
ขอบคุณครับ
มามาถ่ายรูปร่วมกันหนึ่งทีไหม
ได้
โอ้ย
โอ้ย ข้อเข่าระวังข้อเข่า หนูระวังขึ้นไม่
<laughs>
เขาบอกผมเห็นในผมเห็นในคลิปเขาบอกให้ทำท่านี้วันละห้าที
ไหว
อืม
ระวังล้มหนู
ทะเลดาวได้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 
ผมรู้เหมือนกัน ใครที่นั่งขอบขอบกระเถิบเข้ามา กระเถิบเข้ามารวมกันตรงกลาง
เอามือถือเปิดแฟลชใช่ไหมคะ
เอาทะเลดาวเลยไหมครับ
ทะเลดาวสวยปะ